สวัสดีครับ พี่น้อง มากินข้าวปุ้นนำกันครับ นี่ครับ พอดีไปตลาดมาครับ ได้ขนมจีนมามื้อนี้ ไปเสียเบ็ดกันล่วงเข้าตลาดเลยพี่น้อง ติดตามคลิปหน้านะครับ ว่าจะหมานบ่ โอ้ย เจ้านี่บ่ต้องห่วงครับ เรื่องรสเด็ดนี่ บักพริกนี่บ่ต้องห่วง เจ้านี่เผ็ดแน่นอนครับ บ่ได้กินโดนเลยพี่น้อง ลองเบิ่ง คิดอยาก เจ้านี่ก็ว่าแซ่บสุดแล้วในนัด ตลาดนัดวัดบ้านไร่นะครับ ใส่เบิดเลยพี่น้อง ผัก ยาวไว้ กินผักหลายๆ ดีครับ มาพี่น้องมา สดเบิ่ง ผมกินขนมจีนเนี่ย ผมจะเน้นผักนะครับ คักของเพิ่นอยู่พี่น้อง มะแข้ง ตอนแรกว่าซื้อก้อยมากิน ร้านก้อยบ่เปิด นิ้วเขาต้องสั่นพี่น้อง แดงยิ่งคืงเลย เบิ่งที่ไหนพี่น้อง บ่มีห่อกระดาษทิชชู่พี่น้อง ลงเบ็ดไว้พี่น้อง มื้อนี้ แตงกรอบดีครับ โอ้ เจ้านี่ยอมรับเลยว่า ถึงพริกถึงขิงอีหลีพี่น้อง รสเด็ดอีหลี มื้ออื่นมีอาหารป่าครับ มื้ออื่นติดตามด้วยครับ เมนูมื้ออื่น ร่วมทีมงานครับ มื้ออื่น มีอาหารป่าเฮ็ดพี่น้องได้เบิ่ง สิเป็นอีหยังนั่น รอลุ้นครับ รสชาติบ่เคยเปลี่ยนพี่น้องเจ้านี่ ขนมจีนเจ้านี่เส้นบ่ยาวเด้พี่น้อง เส้นสั้นๆ ตอนแรกว่าจะไปสั่งก้อยแหละ ร้านปิดพี่น้อง พริกนี่ถือบ่ได้เลยพี่น้อง เผ็ดแฮง แดงจึ่งขึ่งเลยพี่น้อง เบิ่งสีสันก็ฮู้แล้วว่าเผ็ดส่ำใด เสียบเบ็ดไว้อยู่ครับพี่น้อง ฝากติดตามครับ ว่าจะหมานบ่ครับมื้ออื่น เยี่ยมกระดาษสู้ๆ เรียบร้อยพี่น้อง อิ่มพอดีเลย ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปในเด้อครับพี่น้อง อีสานคัก CHANNEL ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอิ้นพี่น้องมากินข้าวปุ้นนำกันครับ ขนมจีนนะครับ ติดตามสิมีเมนูอิหยังคลิปหน้าครับพี่น้อง แล้วก็รอลุ้นเบ็ดนำกันครับคลิปหน้า ว่าจะหมานบ่นะครับ ไปแล้วครับคลิปนี้ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงครับ ถูกหวยรวยเบอร์สุกคนเด้อพี่น้อง สุขภาพแข็งแรงครับ สวัสดีครับ